สวัสดีค่ะอาจารย์
จ้านั่งก่อนสิ
อาจารย์ให้เพื่อนไปเรียกหนูมีอะไรหรือเปล่าคะ
ครูอยากคุยด้วยน่ะ ก่อนอื่นครูขอแนะนำตัวก่อนนะ ครูชื่อครูกาย เป็นครูแนะแนว หนูพอจะแนะนำตัวให้ครูรู้จักได้ไหมคะ
ได้ค่ะ หนูชื่อ kantiโพธิยาชื่อเล่นลูกหมีค่ะ
วันนี้ครูจะขอคุยกับ ลูกหมีโดยใช้เวลาประมาณ 30-50 นาทีนะคะ ไม่ต้องกังวลนะคะว่าสิ่งที่เราคุยกันวันนี้จะถูกนำไปเผยแพร่หรือเปล่าหรือนำไปเล่าต่อเพราะครูจะเก็บไว้เป็นความลับ
หนูจะมั่นใจได้ยังไงคะอาจารย์
หนูอยากให้ครูไว้ใจครูนะ หนูอยากให้หนูไว้ใจครูนะคะ เพราะการรักษาความลับให้กับ นักเรียนที่มาปรึกษา มันคือจรรยาบรรณ ค่ะ หนูสามารถเล่าเรื่อง ที่หนูไม่สบายใจให้ครูฟังได้ทุกเรื่องเลยนะคะ
อืม ก็ได้ค่ะ
เห็นครูที่ปรึกษาหนูบอกว่าหนูไม่ค่อยมาโรงเรียน ไม่สบายหรือเปล่าคะ
ก็สบายดีนะคะ
เห็น ครูนึกว่าหนูไม่สบาย เห็นไม่ค่อยมาโรงเรียนเลย
อืม เออที่ จริงก็ไม่ค่อยสบายนักค่ะ
ไม่ค่อยสบายเป็นอะไรหรอ
คือก็ไม่ได้ป่วยอะไรค่ะ ตอนนี้หนู คือหนู
หนูอาจจะกำลังลังเลว่าควรเล่าหรือไม่ บางครั้งการได้เล่าเรื่องที่ไม่สบายใจให้ใครสักคน
อืม
ที่เป็นห่วงหนูและหวังดีต่อ เราฟังนะคะ มันจะทำให้เรารู้สึกดีขึ้น เพราะอย่างน้อยก็มีคนรับฟัง
หนูก็มีเรื่องไม่ค่อยสบายใจนิดหน่อยค่ะ
ที่ว่ามีเรื่องไม่ค่อยสบายใจเนี่ย หนูสามารถเล่าให้ครูฟังได้นะคะ ครูยินดีช่วยค่ะ
คือว่าตอนนี้หนูไม่ค่อยสบายใจเรื่องทางบ้านค่ะ
ไม่สบายใจเรื่องทางบ้านมีอะไรหรอ มีอะไรหรอ
คือว่าคุณพ่อของหนูต้องไปทำงานที่ต่างจังหวัดนะคะ หนูเลยต้องอยู่บ้านกับคุณแม่สองคน แต่ทีนี้คุณแม่เป็นคนที่ชอบออกสังคมไม่ค่อยได้อยู่บ้าน เวลาตอนเย็นหนูกลับบ้านก็ไม่ค่อยได้เจอคุณแม่เลย แล้วข้าวเย็นหนูก็ต้องหากินเองคนเดียว เช้ามาคุณแม่ก็ไปทำงาน
แล้วหนูรู้สึกอย่างไร
หนูก็เหงา เซ็ง เบื่อ ก็เลยออกไปข้างนอกไปอยู่ที่หอเพื่อนจะได้มีเพื่อนคุย มีเพื่อนกินข้าว
ที่คุณแม่หนูไม่ค่อยอยู่บ้าน หนูต้องกินข้าวคนเดียวบ่อยๆ มันทำให้หนูเหงา ก็เลยต้องออกไปหาเพื่อน
ค่ะ
ไปอยู่กับเพื่อนแล้วเป็นยังไงบ้าง
ก็ดีค่ะ แต่บางทีหนูก็เกรงใจเขา แบบว่าบางทีแฟนเขาก็มาหา หนูคิดว่าเขาอาจจะอยากมีความเป็นส่วนตัวบ้าง แล้วเขาก็ชอบออกไปเที่ยวกลางคืนกับแฟนเขาด้วย เวลาเขาไปเขาก็ชอบชวนหนูไปด้วย หนูก็ไม่อยากไป แต่ไม่รู้ว่าจะปฏิเสธเขายังไง จะอยู่คนเดียวก็เหงา ก็เลยไปก็ไป พอตอนเช้าหนูก็ตื่นมาโรงเรียนไม่ไหว แล้วเขาก็ยังแนะนำเพื่อนของแฟนให้รู้จักกับหนู เขาบอกหนูว่าให้หนูรีบมีแฟนจะได้ไม่ต้องเหงาอยู่คนเดียว
แล้วหนูคิดยังไงกับคำแนะนำของเขาคะ
ก็ดีนะคะอาจารย์ หนูเห็นเวลาเขาอยู่คนเดียว เดี๋ยว <laughs> หนูก็ดีนะคะอาจารย์ หนูเห็นเวลาเขาอยู่ด้วยกันเขาก็มีความสุขดี แต่อีกใจหนึ่งหนูก็ว่าไม่ค่อยดี เวลาเขาทะเลาะกันน่ากลัว แบบว่าเขาโดนแฟนตีด้วยนะคะอาจารย์ แล้วเพื่อนเขาแต่ละคนที่แนะนำให้หนูรู้จักเนี่ยน่ากลัวกว่าแฟนเพื่อนหนูอีก หนูไม่แน่ใจว่าจะมีแฟนดีไหม
จากที่หนูเล่ามาทั้งหมดนะ หนูคิดว่าหนูใช้ชีวิตอย่างนี้ต่อไปจะเป็นยังไงจ๊ะ
ก็คงจะติดกลุ่มเที่ยว กินเหล้า สูบบุหรี่ ความจริงแล้วเพื่อนหนู แต่ก่อนเขาก็ไม่ได้เป็นแบบนี้หรอกค่ะ เขาเพิ่งมาเป็นตอนคบกับแฟนคนนี้แล้วแหละ
เพื่อนของหนูติดเที่ยว กินเหล้า สูบบุหรี่ตอนมีแฟน แล้วถ้าหนูยังไปหาเพื่อนคนนี้ ไปเที่ยวตอนกลางคืน แล้วอยู่ในกลุ่มนี้บ่อยๆ หนูคิดว่าผลที่เกิดตามมาจะเป็นอย่างไรคะ
หนูคงแย่ค่ะ เพราะตั้งแต่หนูไปเที่ยวกับพวกเขา โรงเรียนก็ไม่ค่อยได้มา การบ้านงานค้างเยอะไปหมด คะแนนของหนูก็แย่ลงแทบทุกวิชา
ครูดีใจนะที่หนูคิดได้แบบนี้ แล้วหนูคิดว่าหนูจะทำอย่างไรต่อไป
หนูว่าหนูจะเลิกไปหาเขาที่หอแล้วก็อยู่บ้านแทน
เป็นความคิดที่ดีมากเลย อ๋อ แต่ว่าหนูบอกครูว่าที่ออกไปหาเพื่อนเพราะเหงา ต้องอยู่บ้านคนเดียว และถ้าหนูไม่ออกไปหาเขาจะอยู่บ้าน หนูจะอยู่ได้หรอ เอ้ย หนูจะเป็นยังไงคะ
ก็คงจะเหงาแล้วก็เหงามากค่ะ
นั่นสิอยู่บ้านมันก็เหงา ไปหาเพื่อนก็ดูจะอันตราย แล้วหนูคิดว่าจะทำอย่างไร
ก็คงดูทีวีฟังเพลงไปตามประสาเรื่อยเปื่อยนะคะ
ดูทีวี ฟังเพลง แล้วหนูคิดว่าจะหายเหงาไหม
มันก็ไม่หายเหงาหรอกค่ะอาจารย์ ที่หนูไปเที่ยวผับกับเพื่อนๆ ความจริงก็ดีหายเหงา เพื่อนเยอะดีอยู่บ้านแล้วเซ็ง ไปค้างหอเพื่อนบ้างก็ดี
ไปเที่ยวผับแล้วก็ไปค้างหอเพื่อนต่อ ถ้าพ่อแม่กลับมาแล้วรู้ว่าหนูไม่อยู่บ้าน หนูคิดว่าจะเกิดอะไรขึ้น
พ่อแม่คงโมโหมาก เพราะเคยบอกว่าอย่าไปไหนตอนกลางคืน ไม่ให้ไปค้างบ้านคนอื่นหากไม่ได้ขออนุญาต ทำไงดีคะ
นั่นสิทำไงดี
ช่างเหอะ จะได้รู้มั่งว่าคนเราก็เหงา ก็กลัวเป็นเหมือนกันที่ต้องอยู่คนเดียว
สรุปที่หนูเล่ามาฟังดูเหมือนกับว่าที่หนูไปเที่ยวกับเพื่อนดึกๆดื่นๆนอกจากจะเหงาแล้วหนูยังกลัวที่ต้องอยู่คนเดียวตอนกลางคืน แล้วก็ประชดคุณแม่ด้วย หนูเหงา
นักเรียนหนูเหงา
เออ
หนูเหงา หนูอยากให้แม่มีเวลาให้หนูบ้าง
ใจเย็นนะลูก หนูเคยบอกหรือทำอะไรให้คุณแม่รู้ไหมคะว่าหนูเหงาและอยากให้เขาอยู่กินข้าวด้วยในตอนเย็น
ไม่ค่ะ
ที่ไม่บอกเพราะอะไรเหรอคะ
ทำไมต้องให้บอกด้วย แม่ก็ต้องรู้สิว่าลูกที่ไหนๆ เขาก็อยากให้แม่อยู่ด้วยทั้งนั้นแหละ
เป็นไปได้ไหมที่คุณแม่จะคิดว่าหนูอยู่เองคนเดียวได้เขาจึงออกสังคมบ่อยๆ แล้วอีกอย่างตัวหนูก็ไม่เคยบอกหรือทำให้เขารู้ว่าหนูอยากให้เขาอยู่ด้วย
หนูไม่รู้
แล้วหนูคิดยังไงถ้าจะบอกให้คุณแม่รู้ว่าอยากให้เขาบ้านอยู่กินข้าวด้วย อยากให้เข้าบ้านอยู่กินข้าวด้วย
ไม่รู้สิ แต่ก็น่าจะดีเหมือนกัน
ถ้าดีหนูลองบอกคุณแม่ดูไหม แล้วถ้าบอกหนูอยากจะบอกคุณแม่ว่ายังไงดีล่ะ
ก็บอกว่าหนูอยากให้คุณแม่ออกงานตอนเย็นน้อยลง อยู่บ้านกินข้าวเย็นกับหนูบ้าง แค่อาทิตย์ละ2-3 วันก็พอแล้ว
ดีค่ะ แล้วความรู้สึกของหนูที่ต้องอยู่บ้านคนเดียวล่ะ จะบอกไหม
บอกดีไหมคะ บอกดีกว่า หนูจะบอกว่า หนูเหงาแล้วก็กลัวด้วยที่ต้องอยู่คนเดียว
ถ้าหนูพูดแบบนี้กับคุณแม่ หนูคิดว่าคุณแม่จะว่ายังไง
คุณแม่ก็คงจะอยู่บ้านกับหนูมากขึ้น เพราะหนูก็ไม่ได้เรียกร้องอะไรมากมาย
สรุปก็คือหนูตัดสินใจที่จะบอกความรู้สึกกับคุณแม่ ซึ่งก็จะทำให้หนูสบายใจขึ้น แล้วตอนนี้หนูรู้สึกยังไงบ้างล่ะคะ
ก็ดีค่ะ โล่งๆดี สบายใจขึ้นค่ะ ขอบคุณมากนะคะอาจารย์
ความรู้สึกบางอย่างถ้าเราเก็บไว้ไม่แสดงออกแม่ก็คงไม่รู้ วันนี้ครูดีใจนะคะที่หนูตัดสินใจที่จะบอกคุณแม่ ครูก็หวังว่าจะทำให้หนูกับคุณแม่เข้าใจกันได้มากขึ้น แล้วจะพูดกับคุณแม่ในวันไหนดีล่ะ
เย็นนี้เลยค่ะอาจารย์ คุณแม่กลับดึก ยังไงหนูก็จะรอ
ดีแล้วค่ะ รอไป รีรอไปก็ไม่มีประโยชน์อะไร ครูเป็นกำลังใจให้นะคะ ขอให้หนูกับคุณแม่ปรับความเข้าใจกันได้ ได้ผลเป็นยังไงก็มาเล่าให้ครูฟังนะ
ค่ะอาจารย์ ขอบคุณมากนะคะ
ไม่เป็นไรจ้ะครูยินดี เราจะนัดกันอีกวันไหน ดีคะ
วันพุธ วันพุธหน้าก็ได้ค่ะอาจารย์ อาจารย์ว่างตอนกี่โมงคะ
เวลาเดิมก็ได้ค่ะ บ่าย 2 โมง เอาเป็นว่าพุธหน้าเรามาเจอกันอีกนะคะ
ค่ะอาจารย์
สำหรับวันนี้เรื่องที่หนูไม่สบายใจคือคุณแม่ไม่ค่อยมีเวลาให้หนู ก็ได้ตัดสินใจที่จะกลับไปคุยกับคุณแม่เพื่อปรับความเข้าใจกัน เราคุยกันมาเป็นระยะเวลาพอสมควรแล้ว วันนี้ครูก็ขอยุติการให้การปรึกษาเพียงแค่นี้นะคะ
ค่ะอาจารย์ ขอขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ดีแล้วค่ะ รีรอไปก็ไม่มีประโยชน์อะไร ครูเป็นกำลังใจให้นะคะ ขอให้หนูกับคุณแม่ปรับความเข้าใจกันได้
ค่ะอาจารย์ขอบคุณมากนะคะ
ไม่เป็นไรจ้ะครูยินดี ก่อนที่เราจะยุติการให้การปรึกษาครั้งนี้ หนูลองสรุปให้ครูฟังได้หรือไม่คะว่าหนูจะกลับไปทำอะไรบ้าง
หนูจะกลับไปคุยกับคุณแม่เย็นนี้ค่ะ บอกความรู้สึกของหนูว่าหนูเหงาอยากให้แม่มีเวลาให้กับหนูบ้าง
ดีมากค่ะ ได้ผลยังไงก็มาเล่าให้ครูฟังนะ เราจะนัดกันอีกวันไหนดีนะคะ
วันพุธหน้าก็ได้ค่ะอาจารย์ อาจารย์ว่างตอนกี่โมงคะ
เวลาเดิมก็ได้ค่ะ บ่าย 2 โมง เอาเป็นว่าพุธหน้าเรามาเจอกันอีกนะคะ
ค่ะอาจารย์ขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ